สวัสดีค่ะ สวัสดี วันอังคารสีชมพูนะคะ วันนี้นะคะครูเหมียวจะพาเด็กๆ ไปรู้จักทะเลค่ะ ทะเลนะคะ ทะเลมีสีฟ้าใช่ไหมคะ แล้วก็มีหาดทรายสวยด้วยใช่ไหมเอ่ย โอทะเลแสนงาม ฟ้าสีครามสดใส มองเห็นเรือใบ แล่นอยู่ในทะเล หาดทรายงามเห็นปู ดูสิดูหมู่ปลา กุ้งหอยนานา อยู่ในท้องทะเล โอทะเลแสนงาม ฟ้าสีครามสดใส มองเห็นเรือใบ แล่นอยู่ในทะเล หาดทรายงามเห็นปู ดูสิดูหมู่ปลา กุ้งหอยนานา อยู่ในท้องทะเล เดี๋ยวเด็กๆไปฟังเพลงโอ้ทะเลแสนงามนะคะ ไปฟังเลยค่ะ
โอ้ทะเลแสนงามปาดีดาดาฟ้าสีครามสดใสปาดีดาดามองเห็นเรือใบ แล่นอยู่ในทะเล หาดทรายงามเห็นปูหาดทรายงามเห็นปูดูสิดูหมู่ปลาดูสิดูหมู่ปลากุ้งหอยนานา อยู่ในท้องทะเล โอ้ทะเลแสนงามปาดีดาดาฟ้าสีครามสดใสปาดีดาดามองเห็นเรือใบ แล่นอยู่ในทะเล หาดทรายงามเห็นปูหาดทรายงามเห็นปูดูสิดูหมู่ปลาดูสิดูหมู่ปลากุ้งหอยนานา อยู่ในท้องทะเล โอ้ทะเลแสนงามโอ้ทะเลแสนงามฟ้าสีครามสดใสฟ้าสีครามสดใสมองเห็นเรือใบ แล่นอยู่ในทะเล หาดทรายงามเห็นปูหาดทรายงามเห็นปูดูสิดูหมู่ปลาดูสิดูหมู่ปลากุ้งหอยนานา อยู่ในท้องทะเล โอ้ทะเลแสนงามโอ้ทะเลแสนงามฟ้าสีครามสดใสฟ้าสีครามสดใสมองเห็นเรือใบ แล่นอยู่ในทะเล หาดทรายงามเห็นปูหาดทรายงามเห็นปูดูสิดูหมู่ปลาดูสิดูหมู่ปลากุ้งหอยนานา อยู่ในท้องทะเล
เด็กๆค่ะ ครูเหมียวอยากรู้ว่า เมื่อเด็กๆไปทะเลเนี่ยแล้วเด็กๆเห็นอะไรบ้างเอ่ย เด็กๆเห็นไหมคะในหน้าจอเนี่ยมีอะไรคะ เด็กๆเห็นปลาใช่ไหม เห็นปลาเห็นน้ำทะเลสีฟ้าแล้วก็เห็นอะไร ปะการังใช่ไหมคะนอกจากนั้นเด็กๆเห็นอะไรอีก เห็นปลาค่ะปลามีสีสันสดใสเลยเห็นไหมคะแล้วเด็กๆก็เห็นอะไรคะก็เห็นก้อนหินเห็นทรายเห็น ปะการังใต้ท้องทะเลใช่ไหมนอกจากนั้นเด็กๆเห็นอะไรอีกนี่ไงคะ ปะการังนะคะแล้วก็ มีดอกไม้ทะเลด้วยเห็นไหมคะที่เคลื่อนไหวได้ ที่เคลื่อนไหวไปมา ซ้ายขวาซ้ายนี่เขาเรียกว่าดอกไม้ทะเลนะคะส่วนที่เคลื่อนไหวไม่ได้แข็งๆนะคะเขาก็เรียกว่าอะไรเอ่ยปะการังนั่นเองค่ะ นอกจากนั้นแล้วก็มีอะไรอีกเด็กๆก็เห็นอะไรหอยใช่ไหมหอยเปลือกหอยอยู่อะไรเอ่ยอยู่บริเวณหาดทรายใช่ไหม นอกจากหอยแล้วเห็นอะไรอีกนะเห็นปู ดูสิดูหมูป่า กุ้งหอยนานา อยู่ในท้องทะเล ค่ะ เห็นปูนั่นเอง นอกจากปูแล้วเด็กๆก็เห็นอะไรอีกเอ่ย เห็นต้นมะพร้าว เวลาเด็กๆไปเที่ยวทะเลนะ สิ่งแรกที่เด็กๆจะเห็นเลยนะ ก็จะเห็นต้นมะพร้าว หาดทราย แล้วก็น้ำทะเลนะคะ นอกจากนั้นเด็กๆก็เห็นอะไร เห็นคนนะคะ คนกำลังเล่นน้ำ มีห่วงยาง มีร่ม แล้วก็มีลูกบอล แล้วก็มีเรือด้วยนะคะ นอกจากนั้นทำไมคะ เด็กๆก็เห็นก้อนหินด้วยค่ะ เวลาเราไปเที่ยวทะเล เด็กๆจะเห็นก้อนหิน หาดทราย แล้วก็น้ำทะเล คลื่นทะเลใช่ไหมคะ ใช่ คลื่นทะเล แล้วสิ่งที่เด็กๆเห็นทั้งหมดนี้เขาก็รวมกันเรียกว่าทะเลนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ อยากไปเที่ยวไหม เห็นแล้ว ช่วงนี้อากาศเย็นไปเที่ยวทะเลก็น่าจะหนาวนะ เราต้องไปเที่ยวอะไรเอ่ย ไปเที่ยวภาคเหนือนะคะ ไปเที่ยวอากาศเย็นๆนะคะ ทะเลคือแหล่งน้ำเค็มขนาดใหญ่มากเลยค่ะ ที่น้ำทะเลเค็มนะคะ เพราะว่าแม่น้ำทุกสายจะไหลไปสู่ทะเล นำเอาสารละลายเกลือต่างๆ ลงไปสะสมในน้ำทะเลตลอดเวลา ปริมาณเกลือในน้ำทะเลจึงเพิ่มมากขึ้น สะสมมากยิ่งขึ้น จึงทำให้น้ำทะเลเค็มนะคะ นี่คือทะเลนะคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆอยากไปเที่ยวทะเลนะคะ เด็กๆก็ต้องรู้จักปฏิบัติตัวนะ เมื่อไปเที่ยวทะเล เด็กๆจะต้องไม่ทิ้งขยะค่ะนะคะ ไม่ทิ้งขยะลงทะเล หรือว่าบริเวณหาดทรายของทะเลนะคะ แล้วเด็กๆก็ไม่ควรที่จะไปเล่นน้ำคนเดียว ไม่ควรที่จะลงไปในทะเล หรือว่าเดินบนหาดทรายคนเดียวนะคะ แล้วเด็กๆก็ทำไมคะ ไม่ควรไปกับคนแปลกหน้าด้วยนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ห้ามไปกับคนแปลกหน้านะคะ แล้วเด็กๆทำไมคะ ก็ช่วยนะ ช่วยเก็บขยะได้นะคะ เด็กๆช่วยเก็บขยะทิ้งลงถังขยะได้นะ แล้วก็ทำไมคะ ไม่ให้เล่นคนเดียว ไม่ให้ไปกับคนแปลกหน้า แต่เด็กๆต้องอยู่ใกล้กับผู้ใหญ่นะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ เด็กๆต้องเล่นอยู่ใกล้ๆกับผู้ใหญ่ เพราะว่าถ้าเกิดคลื่นแรงเด็กๆเล่นอยู่บริเวณริมชายหาดใช่ไหมคะ แล้วถ้าเกิดคลื่นแรงมันอาจจะซัดเอาตัวเด็กๆลงไปสู่น้ำทะเลได้นะคะ แล้วเด็กๆอาจจะเกิดอันตรายจมน้ำได้ค่ะ เด็กๆควรปฏิบัติตัวให้ถูกต้องนะคะ มีภาษาไทยมาให้เด็กๆฝึกอ่านกันนะคะ ไปอ่านออกเสียงผสมกับสระง่ายๆกันเลยค่ะ วันนี้ครูเหมียวนำตัวพยัญชนะไทยอะไรมาฝากเนาะโอ้โหเดินไม่ไหวเลย นี่คือตัวอะไรใครเดาถูกบ้าง ทอผู้เฒ่านั่นเองค่ะ ทอผู้เฒ่านะคะ มีตัวต่อเต่าผสมกับตัวมอม้าเลยกลายเป็นทอผู้เฒ่านะคะ ค่ะ เดี๋ยวไปอ่านนะคะ พยัญชนะไทยกับสระกันเลยค่ะทอผู้เฒ่ากับสระอะนะคะทอผู้เฒ่าเนี่ยออกเสียงทอนะคะ ทอ อะ ทะนะคะทออะทะ ต่อไปค่ะ บวกกับสระอาทออาทาค่ะทออาทาต่อไปค่ะบวกกับสระอินะคะ ทออิทิ ทออิทิ บวกกับสระอีค่ะ อ่านว่าทออีที ทออีที บวกกับสระอึค่ะอ่านว่าทออึทึ ทออึทึ บวกกับสระอือค่ะอ่านว่าทออือทือ ทออือทือ บวกกับสระอุค่ะอ่านว่าทออุทุ ทออุทุ บวกกับสระอูค่ะอ่านว่าทออูทูทออูทูเดี๋ยวไปอ่านพร้อมๆกันอีกหนึ่งรอบนะคะทอผู้เฒ่าออกเสียงทอเริ่มเลยค่ะทออะทะ ทออาทา ทออิทิ ทออีที ทออึทึ ทออือทือทออุทุ และทออูทูค่ะเด็กๆต้องตั้งใจอ่านตั้งใจฝึกฝนนะคะ ไปดูแบบฝึกหัดประจำวันนี้กันเลยค่ะวันอังคารที่ 21 ธันวาคม 564 สีชมพูนะคะ ให้ผู้ปกครองทบทวนคำศัพท์ในนิทานเรื่องเที่ยวชมธรรมชาติแสนสวยให้กับเด็กๆด้วยนะคะคำศัพท์อยู่บริเวณด้านล่างเลยค่ะที่วงกลมสีแดงไว้นะคะหน้า1หน้า2หน้า3และหน้า4ค่ะ จากนั้นให้เด็กๆนะคะทำร่องรอยเล่ม3หน้าที่20ให้เด็กๆดูพยัญชนะกับสระที่กำหนดให้แล้วเขียนลงในช่องสี่เหลี่ยมค่ะ มีทอผู้เฒ่าบวกกับสระอะนะคะมีสระอะ อาอิอีอึอืออุอูนะคะเด็กๆเขียนให้เป็นคำให้ถูกต้องนะคะแล้วจากนั้นก็ทำร่องรอยหน้าที่21นะคะแล้วก็ทำเสริมทักษะนะคะหน้าที่19ค่ะเด็กๆดูภาพของสิ่งของที่อยู่ในทะเลและหาผลลัพธ์จากการลบแล้วเขียนคำตอบลงในช่องสี่เหลี่ยมนะคะการลบคือการนำออกไปค่ะอันไหนที่กากบาทออกนำออกไปนะคะเหลือเท่าไหร่คือคำตอบค่ะ แล้วก็ให้เด็กๆนะคะทำสร้างสรรค์หน้าที่56ให้เด็กๆโรยทรายติดลงบนภาพหาดทรายและตัดภาพด้านล่างมาปะติดตกแต่งให้สวยงามนะคะ แล้วก็ทำนิทานบูรณาการต่อได้เลยค่ะวันนี้นะคะมีการบ้านค่ะถ่ายรูปขณะทำบันทึกร่องรอยและถ่ายรูปคู่กับบันทึกร่องรอยหน้าที่21นะคะ อย่าลืมทำการบ้านนะคะเพิ่มลงไปในอัลบั้มให้ครูเหมียวหน่อยนะแล้วก็วันนี้ค่ะบ๊ายบายเจอกันวันต่อไปนะคะตั้งใจเรียนตั้งใจทำการบ้านนะคะพบกันใหม่ในวันต่อๆไปค่ะ